สวัสดีครับผมครับมื้อนี้ มาพบมาพ้อคือเก่าเนาะครับเนาะ กะเพราหมูสับปลาหมึก นี่แหละครับ กับข้าวแซ่บๆกับข้าวบ้าน บ่แม่นกับข้าวบ้านเฮาแม่นกับข้าว ไทยๆแหน่จักหน่อย นี่แหละมาลองดูเป็นร้านค้าใกล้ๆบ้านนี่แหละครับ น้ำซุปก็โอเคอยู่ พอได้แก้อยู่น้ำซุปเพิ่นก็ มาดูลองชิมดูมันเป็นจั่งใด นี่ก็รสชาติก็ โอ้รสชาติก็โอเคอยู่ครับรสชาติดี นี่แหละ มามาครับมากินกันเด้อมื้อนี้เด้อ ผัดกะเพรา โอ้ได้หลายครับพี่น้อง30 บาทเด้อเนี่ย จานนี่ นี่ ข้าวเพิ่นอ่อนครับข้าวนี่ ข้าวสวยเพิ่นน่ะอ่อนหอมแต่สงสัยเป็นข้าวน่าจะเป็นข้าวหอมมะลิ นี่แหละ น่าจะเป็นข้าวหอมมะลิแหละ แซ่บๆหลาย ห่วยหมื่นเนาะบาดนี้ กินเบิดนี่ก็ อิ่ม ยามมื้อแลง เบิ่งดีๆเด้อครับพี่น้องมัน ปลาหมึกนี่ ปลาหมึกนี่สดคักปลาหมึกนี่ นี่แล้วก็น้ำซุปเพิ่นก็ แซ่บคล้ายๆน้ำซุปข้าวมันไก่ นี่น้ำซุปนี่ซดถ้วยโลดพี่น้อง ซดถ้วยเอาเลย ชื่นใจ ช่วงนี้ก็อากาศก็ อยากร้อนแล้วเนาะครับเนาะ อากาศก็ร้อนแล้ว มันวิดหน้าหนาวไปแล้วมันเข้าหน้าร้อนแล้วเด้ป่านนี้จักหน่อยเดือน3เดือน4สงกรานต์นี่โอ้ยอยู่บ่ได้ฝนตกมายังไคเนาะครับพี่น้องเนาะ กินข้าวกันไปคุยกันไปนำเด้อครับเด้อ พากเอาคือเก่า นั่นแหละ คันเรานั่งกินซื่อๆบ่มีเสียงเว้าเสียงจาเสียงหยังมันก็ จักเป็นแนวใดเนาะครับเนาะ มันต้องเว้าต้องพากย์ไปนำ มันได้อรรถรสอีกอย่างหนึ่งนะครับนะคันเวลา มีเสียงคนเราเว้า แหน่จักหน่อย อันนี้ กินเบิดเลยครับเอ้ยซ้ำนี่30 บาทนี่ คันเพิ่มไข่ดาวเพิ่นสิเพิ่มอีก อีก10 บาท เป็น40ไข่ดาว40ผมก็35นี่แหละ ประมาณนี้แหละ น่าจะ35 บาทครับ เพิ่มไข่ดาว อันนี้ก็เป็น ธรรมดา ธรรมดาขนาดธรรมดา30 บาทก็ยังส่ำนี้ อันเพิ่มไข่ดาวนี่ ก็ ส่ำนี้แหละแต่มีไข่ดาว มาเพิ่มอีก แซ่บกันอยู่ในเมืองนี่บ่ได้เด้อครับเด้อแบบนี้นะ อัน จานใหญ่ๆพูนๆโน่นนี่นะบ่ได้เด็ดขาดเลยอยู่ในเมือง อยู่ในตัวเมืองตัวหยังนี่นะต้องมีแหละครับ40ขึ้นธรรมดาได้บ่รวมไข่ดาว ต้องมี40 40กว่าพู้นแหละ มาครับมา เบิ่งไปนำกินไปนำ คุยไปนำทักทายไปนำ คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อครับเด้อ พี่กงพิกัดกับอยู่นี่แหละบ้านนกเขียน ร้านเก่าร้านเดิม ที่ผมเคยมากินตั้งแต่กินก๋วยเตี๋ยวร้านที่ผมกินก๋วยเตี๋ยวมื้อนั้นนั่นแหละร้านนี้นะ บ้า เผ็ดคือกันวะ พอได้แก้ครับพอได้แก้ สดเลยน้ำซุป บ่ต้องเอาช้อนซด <laughs> เอาปากแบบ คล้ายๆญี่ปุ่นเนาะครับเนาะ กินแบบของญี่ปุ่นเลยแบบคล้ายญี่ปุ่นเลยญี่ปุ่นเขาเจ้าบ่มีช้อน น้ำซุปนี่เขาเจ้าสูดเอาเลย กินก๋วยเตี๋ยวเขาเจ้าก็บ่มีช้อน คนญี่ปุ่นนี่ มีแต่ตะเกียบอย่างเดียวตะเกียบมาก็ยกซดน้ำเอาโลด คือบางอย่างเนี่ยแต่บ้านเราว่า มันบ่สุภาพ อันนี้ก็กินคนเดียวเนาะครับเนาะบ่ได้กินหลายคน นี่ละ นะครับมาไผผ่านมาก็เข้ามาทักทายกันเนาะ ยามค่ำยามมื้อแลง มันก็ ใกล้หนทางถนนหนทาง รถลาเสียงคน เข้ามาร้านเว้าเสียงดัง มันก็เลยมาทำซะอัดเอาอัดเอา คันบ่อัดนี่ลางเทื่อ คนเขาเจ้าเว้าพื้นกัน มันเข้าไปนี่ก็มันก็สิ เอามาลงมันก็สิจั่งใดเนาะครับเนาะ ย้านบ่อยากอายดอกย้านเพิ่นนี่แหละอยากอายคนผู้เว้า นี่แหละครับ <coughs> อยู่นี่น้ำแข็งก็ฟรี น้ำแข็งน้ำฟรีบริการตัวเอง น้ำกิน แซ่บหลายก็จนเลียมือพู้นแหละ เบิดจานนี่ก็อิ่ม แบบจุกๆเลยครับเบิดจานนี่ ผู้ใดเขาว่าเบิ่งก็กด Subscribe กดไลค์ ให้เด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการ เฮ็ดคลิปให้ พี่น้องเพื่อนๆ FC ทั้งหลายเบิ่ง กันอีกเนาะครับเนาะ นี่แหละ มันก็บ่มีหยังหลายคือว่ากินข้าวแล้วก็ กลับบ้าน โอเคครับพี่น้องครับขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะอย่าลืมขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ครับผม